ครับ สวัสดีครับ รถ วีโก้ ของใครเป็นแบบนี้นะครับโตโยต้านะครับ หรือโตโยต้า ทุก ยี่ห้อนะครับทุกรุ่นนะครับ ของใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับนี่นะครับจะมาบอกวิธีแก้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือวิธีที่ช่างแก้ไขมานะครับ ตั้งแต่เริ่ม ซื้อรถป้ายแดงออกมาเลยนะครับ ตัวนี้นะ ช่างมาเจออาการนี้ที่ 5,000 กิโลนะครับ มันก็น่าจะเป็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะครับ ช่างก็เลยใช้วิธีนี้แก้ไขนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ผลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็ใช้ทิชชู่นะครับ ลืมบอกปัญหาไปนะครับ ปัญหาคือจะมีน้ำมันออกมาแถวนี้นะครับ แล้วก็หยดลงไป โดนพวกชิ้นส่วนด้านล่างนะครับ อาจจะเป็นสายพานอาจจะเป็นโมเล่นะครับ เขาจะ ซึมนะครับ ก็จะ ซึมแล้วก็หยดนะครับ ซึ่ง เขาเป็น ช่างมาเจอตอน 5,000 กิโลนะครับ เห็นมาสังเกตดูแล้วก็เอาเข้าศูนย์นะครับ ศูนย์ก็บอกว่าช่างไปเติมน้ำมันแล้วก็ทำน้ำมันหกนะครับ แต่จริงๆช่างไม่ได้ยุ่งกับรถเลยนะครับ เพราะว่ามันมีระยะเช็คที่ 10,000 กิโลนะครับผม ก็เลย จะมา
ทำเอง
ให้ดูอาการนะครับ
อันดับตอนแรกเนาะช่างเนาะใช่ไหมช่างก็เลยทำเองเลย
<laughs> ก็เราเอาเข้าไปศูนย์นะครับ ศูนย์เขาบอกว่า เราไปทำเลอะเทอะเองนะครับ
อันนั้นก็จบไปดีกว่า เรามาคุย
ก็เลยว่าถ้าใครมีปัญหาตัวนี้นะครับ ก็วิธีแก้ก็แบบนี้เลย ตัวฝานี้จะเปิดให้ดูนะครับ จะไล่สเต็ปการแก้ปัญหาให้ดูนะครับ
ตั้งแต่แรกที่ทำเนาะ
น็อตออกครบแล้วนะครับ แล้วก็ มี5ตัวนะครับ ก็ยกขึ้นเลยนะครับ อันดับแรกที่ช่างแก้ปัญหานะครับ ช่างก็จะดูว่าตรงเนี้ยมันไหลออกจากตรงนี้หรือเปล่า ก็ได้ทำการเอาตัวนี้พันนะครับ พันไว้แล้วก็
คือเช็ดชูเนาะ
ใช้ ผ้าเทปใสนะครับ พันทับไว้อีกทีหนึ่งนะครับใช้ผ้าเทปใสนะครับ แล้วก็สรุปเขาไม่ได้ออกจากตรงนี้นะครับ
ตอนแรกเลยนะอันนี้คือตอนแรกที่ช่างทองทำเนาะ
ใช่ครับเขาไม่ได้ออกจากตรงนี้นะ
เริ่มแรกให้ดูเลยว่างั้น
ทีนี้ช่างก็เลย ยังไม่รู้ว่าออกจากตรงไหนนะครับจนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าออกจากตรงไหนนะครับ
แต่นี่คือวิธีแก้ปัญหาของเรา
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นรถใหม่เนาะอาจจะมีบางท่านที่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะคะก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ
แต่ นี่นะครับก็วิธีแก้ปัญหานะครับก็ฝากไปถึงช่างศูนย์ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ซื้อรถจากศูนย์นะครับ
รถใหม่ป้ายแดง
ก็ เวลาเอาเข้าไปก็อย่าไปโทษลูกค้านะครับ เพราะว่ามันมีระยะเช็คอยู่นะครับถ้าลูกค้าเขาคงไม่ทำเองนะครับต่อผมเป็นช่างผมก็ไม่ทำเองนะ
ใช่
แต่ว่าถ้าท่านโยนมาแบบนี้
เราก็ทำเองดีกว่า
เราทำเองดีกว่า
ใช่ค่ะรถเราเราทำเองดีกว่าเพราะเราเป็นช่างอยู่แล้วแต่นั่นคือที่เราไว้วางใจศูนย์เพราะว่าเราเห็นว่ารถเราใหม่ป้ายแดงนะคะ เนาะ
นี่นะครับก็ยัดมันลงไปนี่นะครับ นะ
ก็เลยอยากมาแชร์เนาะคลิปนี้ก็ไม่ดราม่านะคะเป็น
วิธีแก้ปัญหานะครับ
คลิปที่ประสบการณ์จริงนะคะซึ่งช่างทองคิดอยู่หลายปีเหมือนกันนะคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะ
ครับก็ไม่อยากโจมตีใครนะครับแต่ว่าคลิปนี้มาแบ่งปันนะครับน่าจะมีหลายคันนะที่เป็นแบบนี้นะ
เอาสำหรับคันที่เป็นเนาะไม่ได้บอกว่าโตโยต้าต้องเป็นทุกคันนะมันก็ไม่น่าจะใช่ เนาะ
มีรถที่อยู่ข้างบ้านกันนะครับที่สมุทรปราการเหมือนกันเขาก็บอกว่ารถเขาเป็นนะแต่ผมก็เงียบนะผมก็ฟังเขา
เราก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่า
เราก็เงียบ เพราะว่าเราก็มาทำของเราดูอยู่
เรายังหาสาเหตุไม่เจอ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ แต่ว่ามาบอกวิธีแก้ปัญหาที่เราทำแล้วได้ผลเนาะ
ครับ
เนี่ยค่ะที่กำลังทำอยู่นี่แหละค่ะเนาะ
นี่นะครับ
เป็นการแบ่งปันนะคะรถเราเองนะอันนี้รถเราเองเนาะ
เอาง่ายๆก็คือเลือดกำเดาไหลนะครับตัวนี้นะ เราก็ใช้นี่เลยอุดมันนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวมันจะไม่ไหลไม่ซึมไม่ไปไหนนะ
ก็ตั้งแต่ 5,000 กิโลจนถึงตอนนี้กี่กิโลแล้วนะพี่ทอง
140,000ครับ
140,000 กิโลนะก็ยังไม่ได้รับการ
แก้ไขตรงนี้
แก้ไขตรงนี้แต่ว่าเราสามารถทำแบบนี้แล้วได้ผลน้ำมันไม่หยดไม่ซึมนะคะ เพราะเราเอาอุดไว้
ใช่ครับเราอุดไว้นะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะเนาะก็เพราะว่าถ้าช่างทองพูดอะคือเรื่องจริงทั้งหมดนะคือคลิปนี้คิดอยู่นานนะเพราะว่ามันมี ข้อพิพาทเนาะเพราะว่าเราต้องกล่าวไปถึงยี่ห้อรถอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากมีปัญหานะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ยเราแค่อยากมาแบ่งปัน เพราะว่าก็ที่ช่างทองเห็นก็ หนึ่งคันที่สมุทรปราการเนาะไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน ยี่ห้อเดียวกันไหม
จริงๆช่างก็เอาไปแก้แล้วนะครับ แต่ว่าทางศูนย์เขายังไม่รับแก้ให้นะครับ เขาแค่จดบันทึกนะครับ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามัน ไม่น่าจะแก้ยากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งก็วันเดียวกันกับที่เขาโยนความผิดมาให้เรานั่นแหละครับ เราก็เลยคิดว่ามัน
คือช่างทองเป็นช่างก็จริงนะ แต่ว่าถ้ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเราไว้ใจบริษัท ไว้ใจยี่ห้อ เราไม่มีทางทำอะไรอยู่แล้ว ไม่เติมน้ำมันไม่ทำอะไรทั้งสิ้น รถใหม่เราก็ต้องลองของอะค่ะ เราก็ต้องใช้ของใหม่ถูกไหม เราจะไม่ไปทำอะไรนอกเหนือใน นั้นอยู่แล้ว ต่อให้เราเป็นช่างนะ เพราะว่า
ก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปกตินะ ไม่ต้องกลัวว่าตัวนี้มันจะปลิวไปเสียดสีไหม
ยัดมานานแล้วเหรอ
จุดเดียวที่ต้องห้ามนะครับ ก็คือห้าม พวกนี้ไปโดนพวกท่อ ความร้อนแค่นั้นนะครับ ท่อเสียแต่มันไม่ไปไหนนะครับ
มันจะอยู่อย่างนี้
ใช่มันจะอยู่อย่างนี้
เพราะเรายัดมาหลายปีแล้ว กี่ปีแล้ว รถคันนี้
ก็ถ้ามันเปื้อนบางทีก็จะมาคอยเปลี่ยนนะแล้วแต่อยากจะเปลี่ยน
7 8ลูกชายคนเล็ก9 ขวบ ลูกชายคนเล็ก9 ขวบ เพราะว่าออกตอนที่ลูกได้1 ขวบก็คือ8 ปีแล้วนะ รถคันนี้นะ ช่างทองก็อุดมาอย่างเงี้ย8 ปีแล้วนะทุกคน สตาร์ทเลย
ครับ
ช่างทอง แต่ก็ถ้าคนที่เขาจะมีดราม่าเขาก็จะคิดว่ามันจะหลุดไปใส่สายชาร์จไหมช่างทอง ถ้าคิดให้มันเป็นดราม่า <laughs> แต่เนี่ยมันคือ
ครับ
เราทำไว้อย่างนี้จริงๆนะ
โอเคครับ
เนาะคลิปนี้ก็มาแก้ไขประมาณนี้นี่คือเรา
เดี๋ยว แก้
เอาชีวิตจริงนะคะ คือปัญหาจริงๆของรถเรามาให้รับชมเนาะแต่เราก็จะยอมรับทุกดราม่านะ ถ้ามีคนที่คอมเมนต์เห็นต่างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำคลิปนี้เพื่อแบ่งปันเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาแล้ว ไม่สามารถแก้ปัญหาได้หรือไม่ได้รับการแก้ปัญหาก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะสำหรับรถช่างทองมันไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเช็ดชู่ปลิวออกมานะ ถ้าคุณยัดดีๆยัดเหมือนที่ช่างทองยัดย้อนกลับไปดูนะ ตอนที่ช่างทองยัดยังไง ถ้ามันเปื้อนก็เปลี่ยนชิ้นใหม่นะคะ ดีกว่าให้น้ำมันมันซึมนะ น้ำมันมันจะซึมแล้วเลอะไปหมดเลยนะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะตอนนั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำช่อง YouTube นะคะ เมื่อ8 ปีที่แล้วนะ เนาะประมาณไม่ต้องประมาณ8 ปีที่แล้ว เพราะว่าลูกชาย9 ขวบเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ